สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าจ้าพี่น้อง ผมเมื่อวานนี้ไปบ้านปูเบิดมือค่ะพี่น้องไปอยู่บ้านปูเนาะกับบ่มบ่ทันหูจักป่าก็ได้บ่ได้ย่างเนาะเพราะว่ามันต้องย่างไปอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเจ้าก็เลยบ่ทันได้เข้าป่าเมื่อวานนี้เนาะ อยู่บ้านปูค่ะ ปูบ่สำบายเนาะค่ะตอนนี้ยาก็พ่อเฮ็ดละค่ะพี่น้องดอกหนึ่งเฮ็ดอัน เห็ดแม่มดเนาะค่ะหรือว่าเห็ดอันเพิงเลือดเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิงป่า จ้ะ เลาะเบิงว่าเฮ็ดหยังออกแน่เนาะค่ะพี่น้องจะมาเบิงน้ำกันค่ะพี่น้อง ลูกไส้เหยียบค่ะพี่น้องเฮ็ดกระไดลูกไส้ลูกสาว เหยียบ นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดเพิงเลือดเฮ็ดแสบโอ้ย ยากแต่น้ำลูกล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อากระทากกินไปเครื่องนึงแล้วล่ะจ้าแต่ก็สิเอาค่ะค่ะพี่น้อง ปาดทากออกก่อน เอาได้ละจ้ะพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ ขามันแห้งแสบก็ดอกมันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอันนี้นะ เนี่ย ขามันแห้งแสบก็ดอกมันเด้อค่ะ กะสิพาพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องหมูปลามันดูดค่ะพี่น้องที่จริงมันสิออกหลายอยู่ หมูปลามันดูดค่ะพี่น้องนั่น หมูปลาดูดมุนเบิดล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดอัน อันนี้ก็สิเป็นโอ้ยเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อกระตาของ อันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดเพิงขาแดงหรือเฮ็ดเพิงหลังไล่นี่แหละค่ะพี่น้อง เนี่ยยังบ่ทันได้ออกหลายเฮ็ดเพิงขาแดงค่ะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮ็ดเพิงหลังไล่ ยังบ่ทันได้ออกหลายค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเริ่มออกย้ายห้าง นี่ค่ะพี่น้องก็สิเป็นป่าหมูป่าดุดทั้งเบิดค่ะพี่น้องเนี่ย หมูป่าดุดมุนอุยปุยล่ะค่ะ เนี่ย อู้พี่น้องทั้งพี่คือมาออกหลายแท้ นี่นี่นี่เดี๋ยว อันแบล็กกี้อย่าพึ่งนั่ง เฮ็ดเผิงขาแดงค่ะพี่น้อง เฮ็ดเผิงขาแดง คุณ เท่าเบิดล่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง เท่าเบิดจังหวะเนาะ มันดอกน้อยมันบ่เหลียวเห็นง่ายได้ค่ะพี่น้อง อู้เถ่าเบิดค่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งพี่แห้งเถ่าคัก มันบ่เหลียวเห็นง่ายนะคะเฮ็ดอันนี้คัน อันทั้งบ่ได้มาสองสามสี่มื้อสองสามมื้อหรือสี่ พอได้มื้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ย่างต่อจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้นะมันเป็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 นปลามอดได้ค่ะแต่ว่าหมูปลาแห้งค่ะหมูปลาดุดจนมุนเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง หมูป่าหลาย ทางเย้าหมูป่าหลายหลายเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าใครแน่แต่มันมีคลองน้ำมันมันสามารถไปลบไปลบได้เนาะค่ะพี่น้องมันไป ไปลบอยู่คลองน้ำย่ามหมู่เว้นคลองน้ำเลิกๆนะคะ จ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เท่าเบิดละค่ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ เท่าเบิดละค่ะโอ้ยเท่าคักเท่าแน่ น่ะเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องก็คือจังเนี่ยละจ้ะพี่น้องคือจังเย้าบอกเนาะค่ะเนาะ หมูป่าเพิ่นหลาย เนาะค่ะ เฮ็ดกะเทาค่ะพี่น้องเฮ็ดเทาเบิด นี่จ้ะพี่น้องเทาเบิดเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อต่อไปซะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเทาเบิดแล้ว นี่ล่ะจ้ะพี่น้องป่า โอ้ย อัน นี่หมูป่ามันดุดค่ะพี่น้องนี่หมูป่ามันดุดกะเท่า อัน เฮ็ดกะออกอยู่ค่ะแต่มันหังบ่มีเฮ็ดฟีฟริงเนาะที่กินเฮ็ดฟีฟริงมันสิออกน้ำปลาจังสี่ล่ะค่ะ แต่มันออกเทละดอก สองดอก เฮ็ดฟีฟริงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะปลามันก็สิเป็นลักษณะจังสี่ค่ะพี่น้องดุดจนมุนล่ะค่ะ พูดนะคะพี่น้องแม่นจังสันแม่นห้อยดุดเบิดค่ะ ทุกปลาค่ะบ่แม่นแค่ปลานี่ปลาเดียวเนาะค่ะเนาะทุกปลา ทุกปลาแม้แม้แต่กระทั่งสิเป็นปลาไก่บ้าน กระดุดจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือจังพี่น้องเห็นแต่ว่าปลาน่ะงามเด้ค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้องนี่นะเนี่ยห้อย ห้อยหมูดุดแต่บ่รู้ว่าเห็ดเพิงหวานสิออกว่าหมองนี่ ห้อยหมูดุด เนาะเดี๋ยวกับพาพี่น้องมาส้มปลาไปน้ำค่ะพี่น้องคันว่าบ่ได้เฮ็ดพ่อแกงค่ะ ก็ส้มปลาไปน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ฝนตกอยู่ค่ะพี่น้องแต่มันหังตกแบบจังใดดอก ตกแบบว่าพ่อสิเปียกหย่อนคันว่า ตกก็ตกแบบพ่อหดหญ้าให้หญ้างามนะคะพี่น้อง แต่ว่ามันหังบ่ถือกัน คือน้ำมันบ่ได้ลงไปในใต้ดินมอดเนาะ มอดกะ แห้งจอกอจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง ฝนตกดูอยู่ เมื่อวานนี่ก็ไปบ้านปูกะ พาลูกๆไปย่างกลับไปเจอทางตันกัย่างกลับขึ้นมาทางเก่าค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ มองนี้เป็นหมองเขาเจ้าเลี้ยงมิมของปีที่แล้วค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วมองนี้เขาเจ้าเลี้ยงมิมกัน ปีนี้เขาเจ้าคือบ่เลี้ยงบุนี่ นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องกสิพายางไปน้ำทางนี่แหละจ้ะ เข้าป่าบ่มี พาลูกยาง พาพี่น้องชมวิวไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ได้เฮ็ดกะเก็บไปสิเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ยาวกับพาพี่น้องย่างต่อค่ะพี่น้องย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพี่น้อง พอเฮ็ดหยังกินได้ก็พอเอาได้ก็เอาเนาะค่ะเนาะ อันใดกินบ่ได้ก็ถ่ายให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ไปต่อเลยจ้า ส่วนเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คิดว่ามันเป็นเห็ดอัน ยังก่อนล่ะฮือลืมซื้อล่ะ กินได้ได้ค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้แต่มันหังเฒ่าแล้ว เห็ดอันไข่มุกค่ะพี่น้องเห็ดไข่มุกดอกสีน้ำตาล กินได้ค่ะเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้องแต่มาพอสายเกินไปเพิ่นเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดไข่มุก แต่ว่าเฒ่าแล้วแซ่บค่ะอันเห็ดอันนี้ป่นแซ่บค่ะเห็ดไข่มุกค่ะ ป่นแซ่บค่ะพี่น้องเห็ดไข่มุกแต่ว่า เกิดสองดอกก็เฒ่าซ้ำค่ะพี่น้อง โอ้ยนอเสียดายยังว่ามามาสาเกินไป ขอบว่าเห็นอัน เห็นอัน มองเข้าเจ้าเฮ็ดอันนี้ไหมค่ะพี่น้องมองเข้าเจ้า ดักยิ่งสัตว์นะ เข้าเจ้าขี่รถเขามา มือนั่น ก็เลยบ่ได้ย่างมาทางพี่เนาะ เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกก็เริ่มออกย้ายห่างเนาะค่ะเนาะเห็ดไข่มุกเนาะ เห็ดไข่มุกดอกสีน้ำตาล จ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้องก็ยังตอบคำถามพี่น้องก็ได้นะพี่น้องนี่ <laughs> โอ้อันนี้มันเป็นเห็ดเบื่อค่ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ค่ะพี่น้องขาเพิ่นสีนี่ไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้คือเห็ดเบื่อข้าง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 ล่างเพิ่นสิเป็นสีเหลืองแล้วก็ออกเป็นสีเขียวเห็นบ่ค่ะพี่น้องอันนี้คือเห็ดเบื่อค่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ย เนี่ยกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นออกบ่หลายดอกค่ะ ออกบ่หลายค่ะ เพิ่นสิออกน้ำตอใหม่ล่ะค่ะเห็ดซุ่มหมู่นี่นี่อันนี้อันนี้เบื่อเนาะค่ะอันนี้ เห็นบ่ค่ะเพิ่นเหลืองกันว่าเป็นสีเขียว เหลืองเหลืองกันว่าเป็นสีเขียวนี่คือเบื่ออันเห็ดที่กินได้ขาเพิ่นสีไล่ เนาะค่ะขาเพิ่นสีไล่เอาเอาเอารถสียามนเข้าไปนะ ไปค่ะพี่น้องไปต่อกันเลยจ้ะ ไปต่อจ้า หาพี่น้อง พอแล้วจะดอกนี่ โอ้ย ก้อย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  ก้อยจ้ะพี่น้องก้อยก้อยแต่พ่อได้ก้อยอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอันนี้ป่นบ่แซบ แต่ว่าก้อยแซบค่ะพี่น้องอันถุงสีแดงๆบ่แม่นถุงขี้หมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็เป็นถุงขี้หมาอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเย้าเอาขนมลูกมาใส่ไว้ขนมลูกจ้ะพี่น้อง ต้องป้อนขนมลูกตลอดเวลาค่ะพี่น้อง อ้าวมีดอกเดียวโคโลละว่าสั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็แต่ว่าก็ยังไข่กลัวสิบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าปลามันแห้ง ป่ามันเละเนาะ กะหมูป่ามันกะหลายเนาะพี่น้อง ปกติมันออกอะมันออกหลายเด้ค่ะแต่ว่าป่ามันแห้งเนาะ เจ้าโรซี่ก็กำลังแทะ กำลังแทะอัน ตอไม้จ้ะ จ้ะพี่น้องไปต่อกันเลยจ้ะโอ้ยพออีกนะแม่เนาะพอได้ก้อยใหญ่ๆนะ จ้ะเจ้าก็สิก้อยกินคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้องไปต่อเลยจ้ะ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เบิ่งจักหน่อยก่อน เห็ดเบื่อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เห็ดเบื่อนั่นล่ะ แต่ว่าอยู่นี่เป็นหยังเขาแต่ว่าโอ้ยโอ้ยรถสีอย่าพึ่ง เป็นหยังอยู่นี่เขาแต่ว่าเห็ดเบื่อล่ะทากสิบ่กิน อัน พี่น้องเนาะ ก็มีหลายๆท่านที่เพิ่นบอกว่า ถ้าเป็นเห็ดเบื่อโอ้ย ถ้าเป็นเห็ดเบื่อทากมันจะไม่กินว่าสันเนาะค่ะ เห็ดเบื่ออยู่นี่ทากก็กินค่ะเพราะว่าในหนังสือมันเป็นคล้ายๆจังซี่คือเอิ่นว่าเห็ดเบื่อเนาะค่ะเนาะมันสิมีเห็ด เห็ดคือจังเห็ดกอนั่นค่ะ ที่มันเป็นขาแดงๆนั่น ทากก็กินคือกันเด้อค่ะพี่น้อง ทากก็กิน แต่เขาเจ้าบอกว่าอันทั้งคือทางบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคือทางบ้านเฮาเพิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นเห็ดเบื่อทากสิบ่กินคือจังอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่นี่เห็ดเบื่อทากก็กินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เห็ดเบื่อทากก็กินไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง พระเจ้าพาลัดลงเขาทางพุ่นค่ะพี่น้อง ลัดลงเขาอย่างเดียวมือนี่ ขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียวจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้องพออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ตาตาตากลิ้งกลิ้ง เพราะว่ามันลงคอยสูงค่ะพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวพาพี่น้องปีนเขาปีนลงมา จากเขาค่ะพี่น้องนี่ ได้ตัวก่อยตัวเนาะ โอ้ยพี่น้องมื้อนี้ได้เห็ดสามดอกมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องยาวคอยสิพาไปเบิ่งเห็ดฟิฟาริง เห็ดฟิฟาริงยังบ่ทันได้ใหญ่ยาวก็เลยยังบ่ทันได้อยากไปมันอดใจเอามันบ่ได้นะคะพี่น้อง ก็เลยพามาเลาะเบิ่งในป่าซะก่อนซั่นเด้ เอาค่ะพี่น้อง พาปีนลงเขาต่อจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งค่ะ เบิ่ง ปีนขึ้นเขาแล้วก็ปีนลงเขา <laughs> สั่นกิ่งดิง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 ลงไปค่ะพี่น้องคุณ ไปต่อกันเลยจ้า